สปาเกตตี้ซอสเทมเป้ค่ะ
อ่าฮะ
ทำง่ายมากเลยนะคะ
ทำง่ายมากเลยป้าก็เลยคิดน้ำสลัดซีซ่าเดี๋ยวให้พี่หลิงเป็นคนปั่นน้ำสลัดให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหนป้าบอกว่า1
ค่ะ ค่ะ
นาทีเสร็จ
คือสปาเกตตี้ซอสเนี่ยนะคะต้องบอกว่าคุณป้าเราสามารถที่จะทำแบบเหมือนกับว่าจะเป็นซอลซ่า
อ่าฮะ
dip อะไรกับขนมปังหรือว่าจะทาบนขนมปังหรือแม้แต่จะคลุกกับเทมเป้สดทานแบบอย่างนั้นได้เลยเพราะว่านี้เนี่ยสุกหมดแล้วทั่วๆไปน้ำสลัดซีซ่าก็จะมีคอเลสเตอรอล
ได้เลย อือหือ
แต่ซีซ่าของเรานะคะเป็นแบบ plant based whole food ใช่ไหมคะคุณป้า
Plant based whole food ใช่
ที่เราจะไม่มีการใส่น้ำมันแยกแล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะได้ถึง2จานแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำมัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวป้ายุงค่ะวันนี้ป้าไม่มาคนเดียวป้ามากับน้องรักคนหนึ่งชื่อคุณหลิงจาก HappyMate ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากวนที่ครัวคุณป้าอีกนะคะ
เฮ้ยเราจะทำเมนูต้อนรับอะไรนะ
ต้อนรับปีใหม่สุขภาพดีกันค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นมันต้องเจ๋งแน่เลย
แน่แน่นอนแน่นอน
เมนูอะไรหนูบอกป้าสิ
วันนี้นะคะเราจะทำเมนูแบบ plant based whole food ที่ทำง่ายมากๆเพราะว่าทุกคนก็ยุ่งกันหมดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราอยากได้เมนูที่ทำแล้วง่ายแล้วก็ตอบโจทย์สุขภาพแข็งแรง
อือหือ กินแล้วสวยอย่างเราสองคน
<laughs> ได้เลยค่ะ
<laughs> อย่าลืมคำนี้เริ่มต้นด้วยอะไรก่อน
<laughs> เอาเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ
สปาเกตตี้ใช่ ใช่
ใส่เทมเป้ค่ะเพื่อให้ได้โปรตีนที่ดีแล้วที่สำคัญก็คือมีไฟเบอร์สูงมากๆค่ะ
ใส่เทมเป้ อือหือ
และอย่างที่สองที่เราจะทำคือ
อย่างที่สองคือน้ำสลัดอะไรเอ่ย
น้ำสลัดซีซ่าค่ะซึ่งน้ำสลัดซีซ่าของเราจุดเด่นของเราคือเราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเราใส่อะไรกันบ้างใช่ไหมคะคุณป้า
อ่าฮะ เฮ้ยจะบอกว่าน้ำสลัดเนี่ยเพิ่งคิดได้นะหลังจากเรารู้ว่าป้ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างอยู่ในมือ plant based เนี่ยนะป้าก็เลยคิดน้ำสลัดซีซ่าเดี๋ยวให้พี่หลิงเป็นคนปั่นน้ำสลัดให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหนป้าบอกว่า1
อื มค่ะ ค่ะ
นาทีเสร็จเชื่อไหม
ต้องลองค่ะ
ต้องลองนะอ่ะงั้นก่อนอื่นเรามาทำเมนู
ได้เลยค่ะ สปาเกตตี้ค่ะ
สปาเกตตี้ก่อนเนาะ
ค่ะได้เลย
อ่ะคราวนี้เราก็จะเริ่มวิธีผัด
วิธีการทำของเราเราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะเพราะวันนี้เราต้องการกินน้ำมันแบบ
อืม อ่า
ไม่ผ่านความร้อน
ไม่ผ่านความร้อน
เราก็เลยจะใช้น้ำในการผัดหอมใหญ่ให้นุ่ม
อ่า
นิดนึงค่ะ หอมใหญ่เนี่ยมีสรรพคุณดีเยอะมากแล้วก็ป้องกันหวัดด้วยนะคุณป้า
อือหือ ป้องกันหวัดด้วยอ๋อมันก็เหมือนห่อมแดงใช่ไหม
ใช แล้วให้ ใช่ค่ะแล้วยัง
อืม
ให้รสชาติที่หวานอร่อยมาก
หวานใช่เวลาเราทำซุปป้าก็จะใช้หอมใหญ่ใส่มันจะหวาน
ใช่ค่ะหญิงก็ชอบ อา เอาละค่ะคุณป้าเราเริ่มจะเหลืองนิดนึงเราจะใส่ซอสกันค่ะ
ได้แล้วนะ ซอสใช่ไหมซอสใช่ไหมซอสใช่ไหม
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะเป็น
เอ๊ะนี่ซอสอะไรเอ่ย
ซอสสปาเกตตี้สำเร็จรูปเทได้เลยค่ะ นี่เข้มข้นนะคะ
เสียดายป้าต้องบี้
ใช่ อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
พอไหมลูก
เล็กพอนะคะ
อ่าฮะ
ก็ขยำออกมา
แล้วสำหรับคนที่ไม่มีเวลานี่ซอสสปาเกตตี้นี่เทแล้วผัดเลยได้ไหม
ได้ค่ะคือสปาเกตตี้ซอสเนี่ยนะคะต้องบอกว่าคุณป้าเราสามารถที่จะทำแบบเหมือนกับว่าจะเป็นซอลซ่า
อ่าฮะ
dip อะไรกับขนมปังหรือว่าจะทาบนขนมปังหรือแม้แต่จะคลุกกับเทมเป้สดทานแบบอย่างนั้นได้เลยเพราะว่านี้เนี่ยสุกหมดแล้ว
ได้เลย ก็เมื่อกี้ที่ป้าถามหลิงไงว่าถ้าเกิดเราเทสดๆเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ได้เลยค่ะ
มาเลย
โอ้สวยงามค่ะ ใส่เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะคุณป้าง่ายๆเพียงแค่เทซองลงไป
อุ๊ย ป้าแค่ได้กลิ่นก็
แล้วใส่เป็นไงคะหอมไหมคะ
รู้แล้วว่าเราจะมีอาหารประจำบ้านง่ายๆแล้ว
โอ้ ง่ายมาก ง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องไปซื้ออะไรให้มันวุ่นวายเพิ่มเติมแล้วนะคะซอสมะเขือเทศอะไรไม่ต้องแล้วแล้วเราจะมาจัดจานสวยกันค่ะ
เออ ใช่ใช่ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอีกอันหนึ่งขอพูด
ค่ะ
ป้าเอาไปทำไส้แซนด์วิชก็ได้นะโอ
ได้เลยจริงๆแบบนี้ทำเป็นไส้แซนด์วิชก็ยังได้ค่ะ
้ ใช่ใช่ใช่
เราจะมาหมุนตรงนี้
อ่า
ให้ความสวยงาม
ป้าถือ
ค่ะเอาแบบที่ อร่อย
ราดไปยิ้มด้วยค่ะแล้วมันจะอร่อยค่ะ
<laughs> แน่นอนค่ะ
อือ
เห็นแล้วหนูก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ
โห และนี่ก็คือ
สปาเกตตี้ซอสเทมเป้ค่ะ
อ่าฮะ
ทำง่ายมากเลยนะคะ
ทำง่ายมากเลยใช่
ทุกคนสามารถทำได้หมดทุกคนแน่นอนเพราะว่ามันมีสำเร็จรูปให้อร่อยแล้วนะคะเพียงแต่ว่าถ้าใครอยากมีความเค็มเพิ่มเติมก็ใส่ได้แล้วซองหนึ่งก็อย่างที่เราทำได้ออกมา2ที่
อือหือ สองคน
สบายๆเลยนะคะ
สบายเลยค่ะแต่ว่าป้าว่าอันนี้มันป้ายังอยากกินผักอยู่สักนิดหนึ่งนะหลิงเพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นผักเนาะเดี๋ยวเรามาทำ
ดีเลยค่ะ ค่ะ สลัด
สลัดกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
วัตถุดิบมันมีอยู่พร้อมแล้วป้าจะทำน้ำสลัด อะไรนะ
ซีซ่า
อ่ะซีซ่า
ค่ะแบบ
อ่ะ
plant based whole food ด้วยนะคะเราต้องเน้นเพราะว่า
ใช่
ปกติซีซ่าเนี่ยก็จะมีส่วนผสมที่มี
อ่าไขมัน
ไขมันไข่แดงเพราะฉะนั้นเนี่ยทั่วๆไปน้ำสลัดซีซ่าก็จะมีคอเลสเตอรอล
น้ำมันใช่แล้วก็ไข่แดง อือหือ
แต่ซีซ่าของเรานะคะเป็นแบบ plant based whole food ใช่ไหมคะคุณป้า
plant based whole food ใช่
ที่เราจะไม่มีการใส่น้ำมันแยกแต่เราจะมีการใช้ไขมันจากแมคคาเดเมียที่เป็นแบบ whole food คือเต็มเมล็ด
อือหือ
นะคะแล้วเราก็ยังมีอะไรคะคุณป้าในส่วน
ถั่วขาว
คุณป้าใช้ถั่วขาวคุณป้ารู้ไหมว่าถั่วขาวเพียงแค่2ช้อน
เออฮะ
ครึ่งเนี่ยมีโปรตีนได้ถึง
ป้าได้อะไรบ้าง ได้โปรตีน
9กรัม
อืม
มากกว่าไข่1ฟองอีกนะคะ แล้วที่สำคัญไม่มีคอเลสเตอรอลเลย
ไม่มีคอเลสเตอรอล
แล้วยังได้แคลเซียมไปอีก 15% ค่ะคุณป้า
ถั่วขาว โอ้โห2ช้อนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะใช้ถั่วขาว
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ป้าอธิบายสูตรเขาฟังเนี่ยเขาพูดจ่อยๆๆได้หมดแล้วเนี่ยอ่ะถั่วขาวจ้ากรองน้ำออก
<laughs> เอาเท่าไหร่ดีคะคุณป้า
เปิดเป็นเปล่าน่ะ
โอ้อันนี้ลืมบอกนิดนึงนะคะนี่แอบไปเปิดไว้แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยขวดนี้ไม่ได้เปิดยากนะคะ
<laughs> แอบเปิดไปแล้ว ค่ะ
แต่ที่ทุกคนเปิดไม่ได้ด้วยมือหลิงก็เปิดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราข้างในเนี่ยเป็นสูญญากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหา ปลายช้อนที่แบบแข็งนิดนึงนะคะงัดระหว่างฝากับขวดเนี่ยให้มันดังป๊อก แล้วมันก็จะหมุนง่ายมากๆเลยค่ะ
มันก็จะเปิดหมุนง่ายโอเค
คือแมคคาเดเมียตัวนี้นะคะเป็นรสธรรมชาติแล้วน้ำมันที่ลอยเนี่ยคุณป้าเป็นน้ำมันของแมคคาเดเมียล้วนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ไปเนี้ยก็จะให้ทำให้น้ำสลัดของเราเนี่ย creamy แล้วก็มีไขมันที่ดีในตัวน้ำสลัดโดยไม่ต้องใส่น้ำมันแยกเป็น2 ช้อนโต๊ะนะคะคุณป้าใช้กี่ช้อนดีคะ
โดยไม่ต้องใส่น้ำมันอ่ะ อันนั้นช้อนเล็กนะหนูใส่ไป4ช้อนเลย
โอ้ยขอ ได้เลยค่ะ
ใช่
น้ำตาลมะพร้าวอันนี้ขอโฆษณาเล็กน้อยนะคะ
เออ อ่ะ
คือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมีค่า GI ต่ำแล้วที่สำคัญเนี่ยเราไม่ต้องไปกินเมเปิลไซรัปของต่างประเทศก็ได้นะคะเพราะน้ำตาลมะพร้าวของไทยเนี่ยมีประโยชน์และสรรพคุณดีมากๆมันมาจากน้ำหวานจากช่อดอกมะพร้าวแท้ๆเลยนะคะแล้วของอันนี้ของ
อ่าฮะ จากช่อดอกมะพร้าว
Happy Made ก็ยังเป็น Certified Organic จาก USDA ด้วยค่ะบอกเลยว่าหอมละมุนคุณป้าแบบหอมเบาๆละมุนละมุน
อืม ครบ อืม
นี่
หอมจริงหอมจริง
แล้วก็ หนูว่าสักนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดอ้อ พอแล้ว โอเค อ่า เมื่อกี้เราทำสปาเกตตี้ใช่ไหมเนี่ยหลิงทีนี้ป้าบอกว่าสปาเกตตี้มันก็ต้องกินกับสลัดเพราะฉะนั้นอนุบอกสิเมื่อกี้เราทำสลัดอะเราใส่อะไรบ้างนะ
ใช่ค่ะ สลัดโอ้โห สลัดอันนี้นะคะเป็นซีซ่าสลัดที่เรียกว่าฟิวชั่นมากๆคุณป้าค่ะคุณป้าทำน้ำสลัดได้อร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะคุณป้าเราง่ายมากใช่ไหมคะ
อือหือ <laughs> ง่ายมาก
ส่วนประกอบของเราเนี่ย
เราใช่ถั่วขาว
เรามีถั่วขาวอันดับแรกเลยแล้วก็มี
มีถั่วขาวแล้วก็จะมี
ตัว nutritional yeast ใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมี
นมแอลมอนด์
นมอัลมอนด์
แล้วก็มาแต่งรสด้วย caper นิดนึงเกลือพริกไทยแล้วก็กระเทียม
แล้วเกลือพริกไทย แล้วก็กระเทียมโอ้ยเท่านี้มันก็อร่อยแล้วเหรอเนี่ย
แล้วก็ เท่านั้นเอง อร่อยมากเรียกว่าเป็นน้ำสลัดที่ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ creamy แบบ นัวมากๆที่สำคัญคือมันไม่มีเรื่องของไข่แดงที่ทำให้มันบูดเร็วนะคะแล้วก็เราก็ยังโรยด้วย
อ่า โรยด้วย
น้ำพริกเทมเป้ค่ะคุณป้าต้องบอกว่า1ซองนะคะได้โปรตีนไปถึง3กรัมแล้วก็เราก็สามารถที่จะโรยให้ความกรุบกรอบแทนเบคอนได้ด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลอีกเช่นกันค่ะ
อืม อืม มันมีหลายรสไม่ใช่เหรอนาหลิงมันมีอะไรอีก
ใช่ค่ะอันนี้ที่เราโรยเป็นรสต้มยำก็ยังมี
อ่า รสต้มยำอ๋อ
รสเปรี้ยวหวานแล้วก็รสผงกะหรี่นะคะสำหรับใครที่อยากจะทดลองรสอื่นๆก็สามารถที่จะใส่ได้เลยค่ะ
อ่าฮะ รวมๆกันก็ได้เนาะ mix
ได้เลยค่ะเป็นฟิวชั่นสุดๆตัวนี้นะคะเป็นสปาเกตตี้ที่ใช้ซอสสปาเกตตี้สำเร็จรูปคือ
เนาะและไอ้ส่วนไอ้นี่ล่ะ สปาเกตตี้เนี่ยลูก อันนี้ง่ายที่สุด
ต้องบอกว่าหลิงตั้งใจทำอันนี้มาให้แบบสาวออฟฟิศหรือคนที่อยู่บ้านแบบเราก็แค่เทอันนี้
เออ อือหือ โหแต่มัน
แล้วเราก็
อร่อยจริงอ่ะ
ทำออกมา
โอ้โหออกมาง่ายๆเลย
ง่ายๆภายในเพียง 3นาทีก็เสร็จนะคะ
ใช่ น้ำมันก็ไม่ต้องใช้เออง่ายมากเลยโอ้โห
ไม่ต้องใช้คุณป้าคือหนูเนี่ยตั้งใจทำสปาเกตตี้ซอสตัวเนี้ยเพราะว่า
อือหือ
ด้วยความที่หนูไม่ชอบเอาน้ำมันไปโดนความร้อน
อ่าฮะ
หนูก็เลยอยากให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะกินสปาเกตตี้ซอสอันนี้เราไม่ต้องผัดด้วยน้ำมันอะไรเลยนะคะราดอันนี้ลงไปแล้วเราก็จะไปใส่ถ้าใครชอบเทมเป้ก็เทมเป้ถ้าใครยังทานเนื้อสัตว์ก็สามารถที่เอาหุ้มูสับอะไรลงไปได้ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะได้ถึง2จานแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำมันแต่
ใส่ก งใส่ปลาได้อะไรใช่ไหมคะเออ
อย่าขาดน้ำมันนะคะที่บอกว่าไม่เอาน้ำมันไปโดนความร้อนแต่เราก็ยังต้องการไขมันที่ดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลิงก็จะแนะนำให้ราดน้ำมันมะกอกอย่างที่เราทำนะคะใส่ไปทีหลังค่ะ
อ่าใส่ในเส้น
ใส่ในเส้นคลุกตอนที่เราต้มเสร็จแล้วหรือจะมาราดตอนสุดท้ายเลยก็ยังอร่อยค่ะ
อ่า ยังอร่อยค่ะ
หอมอร่อยเพราะว่าเป็น extra virgin ก็จะมีความเข้มข้นของมันก็อันนี้นะคะคุณป้าเราบอกได้เลยว่าเป็นเมนูที่เรียกว่า
อืม
plant based whole food ของแท้เลยคือหนูอยากจะบอกว่าการมีสุขภาพแข็งแรงไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่ว่าเราต้องมีของพร้อม
เราต้องมีของพร้อม
หมายความว่าในครัวเราเนี่ยนะคะต้องมีถั่วมีส่วนประกอบที่เราจะมาใช้ทำอาหารอย่างเทมเป้ก็อาจจะต้องฟรีซเอาไว้นิดนึงมีถั่วขวดไว้ถ้าเกิดมาใครที่ไม่ถนัดเอาไปต้มคือใช้เวลานานเราก็
ใช้เวลานานใช่
จะแนะนำถั่วขวดเอาไว้ติดบ้านเพราะว่า
อ่า
ถ้าเรามีของที่พร้อมปุ๊บเวลาเราอยากจะทำอาหารเราก็จะได้เอามาทำได้เลย
หยิบมาได้เลยหยิบมาได้เลยแล้วสามารถคิดเมนูใหม่ๆอีกได้เยอะเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ create ได้เพียบเลยค่ะ
พอป้าเห็นของหลิงนะป้าบอกโอ้โห10เมนูอยู่ตรงนี้เลย
อานี่
ด้วยวัตถุดิบอันนี้แหละ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เราสามารถที่จะดัดแปลงได้หลายอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ ท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะมีของดีๆที่ดีต่อสุขภาพของคุณติดครัวเอาไว้เพื่อให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงกันได้ตลอดปีจริงๆค่ะ
อือฮึ อ่าแล้วคราวเนี้ย ป้าจะไปซื้อได้ที่ไหนบ้างอะห
ก็ในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นท็อปวิลล่าโกเม่มาร์เก็ตถ้าเชียงใหม่ก็มีตันตาพันด้วยนะคะเลมอนฟาร์มโกลเด้นเพสอะไรแบบนี้ได้หมดและที่ออนไลน์ของ
ลิง อ่าฮะ ออนไลน์เหรอ อ่า
Official ของเราก็คือ @happymate ค่ะแล้วก็ถ้าใครนะคะ ยังไม่มีไอเดียในการทำอาหารเมนูลองเขียนไปถามแอดมินที่ LINE @HappyMate ก็มีเมนูดีๆหลากหลายอันเลยค่ะ
ใช่ป้ายังคิดเลยว่าเดี๋ยวป้าจะโทรไปถามเมนูจากหลิงนี่แหละ
ได้เลยค่ะ
ขี้เกียจคิดแล้วไงถามหลิงเยอะ
คุณป้าเก่งอยู่แล้วคุณป้าเยอะ
<laughs> วันนี้เราได้เมนูเพื่อสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
จาก Happy Mate เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าขอขอบคุณน้องสาวคนสวย
ขอบคุณคุณป้าเช่นกันเลยค่ะสนุกมากเลย
ค่ะ ที่มาเยี่ยมเยียนและพร้อมกับเมนูที่อร่อยๆอย่าลืมติดตามครัวป้ายุงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ
สวัสดีค่ะ